สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ จะแสดงวิธีการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่าย และปิดกำไรขาดทุนด้วยโปรแกรมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเข้ามาที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาที่หมวดรายงานทางบัญชีนะคะ และเลือกปิดบัญชีค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเลือกเดือนของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่คำอธิบายบันทึกบัญชีนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาที่สามเหลี่ยมคว่ำตรงนี้นะคะ และคลิกได้เลยค่ะ และเราจะเลือกปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ จากนั้นเราจะกดปิดบัญชีอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะกดบันทึกค่ะ จากนั้นเราจะไปดูที่บันทึกรายการรายวันนะคะ บัญชีที่เราปิดไปก็จะขึ้นบนบัญชีรายวันแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะปิดบัญชีกำไรขาดทุนนะคะ เราจะกลับมาที่ปิดบัญชีนะคะ เราจะมาเลือกเดือนก่อนนะคะ จากนั้นใส่คำอธิบายบัญชีนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาที่สามเหลี่ยมคว่ำตรงนี้นะคะ ให้คลิกได้เลยค่ะ และเราจะเลือกปิดกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมนะคะ จากนั้นกดปิดบัญชีอัตโนมัติได้เลยค่ะ เราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ เราจะกดบันทึกค่ะ เมื่อกดปิดบัญชีแล้วนะคะ เราจะมาดูที่บันทึกรายการรายวันนะคะ รายการที่เราปิดไปก็จะมาปรากฏบนบันทึกรายวันแบบนี้นะคะ สำหรับวิดีโอนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ